เลือกกว่าข้ามีติดเลือกก่อนแล้วกันฉันเอาคนข้างหน้าเองมีเวนไม่ตัวหรอใ่คนผู้หญิงครับท้าไมคท่าไม่ทราบว่าคุณจะไปไหนอะไครับผมฉันจะเดินทางไปที่ไหนโอ้โหนี่อยากเส้นเมาเขาแล้วที่ได้ประนีอะไรน้องอะไร นองนุน่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะเสียงละมุนนางนนเอกน้องนุ่นยาดา,ดนนา,าเพาเสียงกะบุนนองนุ่นยาดาครับรับบทเป็นสีมืองมีมองคนรม์ครับมีลูกชายสอคน não sou อี่ดังคนรังเกียประสิทธ์ทิพลมงคลพนเป็นมาจาครเื่อพิพาสือศักดิ์จากสุนทรพันธ์สาที่เดียดเกิด เอกพลับรับรประวันไหมครับ นุ่นยาดานางเอกเลยนะอย่างละมุนนางเอกน้องนุ่นยาดาสวยเสียจริงมากคุณ